นิพพานก็ต้องรู้ตามเป็นจริงของพระนิพพานอย่าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของ ว่าเราเป็นพระนิพพานพระนิพพานเป็นเราใจเราเป็นพระนิพพานพระนิพพานเป็นใจเราธรรมเราเป็นพระนิพพานพระนิพพานเป็นธรรมเรา ก็ยุ่งกันใหญ่ทีนี้ไม่มีที่แก้แล้ว เราเป็นศีลศีลเป็นเราเราเป็นสมาธิสมาธิเป็นเราเหล่านี้ อ้ายอุปทานทั้งนั้น เราเป็นอดีตอดีตเป็นเราเราเป็นอนาคตอนาคตเป็นเราเราเป็นผู้รู้ผู้รู้เป็นเรา เราเป็นผู้ไม่รู้ผู้ไม่รู้นั่นแหละเป็นเราเราเป็นคนโง่โง่นั่นแหละเป็นเราเราเป็นคนฉลาดฉลาดนั่นแหละเป็นเรา สิ่งเหล่านี้มีแต่หาบทั้งนั้น มีแต่ขนใส่เกวียน ขนใส่รถไฟทั้งนั้น เต็มเลย ไม่มีรถไฟที่จะเข็นไปนี่ เพราะอะไรก็ของกูทั่วโลกหมดแล้ว ตาก็ของกูหูก็ของกูรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเห็นแต่ละวันละวันละคืนก็มีมากไม่มีที่จะใส่ละทีนี้ เราเห็นมามากแล้วเราเอารูปใส่ไว้ที่ไหน เราเห็นมามากแล้วเราเอาเสียงไว้ที่ใส่ไว้ที่ไหนแล้วเอาไปขายที่ไหนเสียง กลิ่นเราก็ได้ ดมมามากแล้ว กลิ่นชอบหรือกลิ่นไม่ชอบก็ดีเราเอาไปใส่ไว้ที่ไหนทีนี้ ไม่มีที่ใส่ละทีนี้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็หายไป เสียงเข้าหูส่งลงถึงใจก็หายไปแล้ว ทีนี้เรายังจะมากอดว่าของกูของกูอยู่อย่างนี้ก็กอดแดดกอดลมทีนี้ กลิ่นกระทบจมูก รู้ว่า เหม็นหอม หรือธรรมดาก็ดี ก็ล่วงไปแล้ว ทีนี้ของกูหอบมาอีกทีนี้ เล็มซากทีนี้ มันไปแล้ว มันผ่านไปแล้วทีนี้เมื่อมันผ่านมาซึ่งหน้าอีกก็จะคบอีกทีนี้ ก็ตกลง เล่นมวยกับเงาของตนเอง เหนื่อยตายทีนี้ นั่น นาฬิกากูกำลังได้เท่านั้น มันก็ผ่านไปอีกนี่ ซึ่งหน้านี่ นั่น <laughs> มันก็ผ่านไปซึ่งหน้าแล้วทีนี้ กับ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 ไปเลย ว่ายังไม่ได้สุดคำพูดซ้ำมันไป กูได้เท่านั้นวินาทีกูได้เท่านี้วินาทีนั่นแหละ ความจริงมันล่วงไปล่วงไปทั้งนั้นเสียงเข้าหูส่งลงถึงใจก็ล่วงไปแล้วจะหอบไว้ก็ไม่ได้ใจนึกคิดแต่ละวันละบาทก็ล่วงไปล่วงไปล่วงไปหมดเนี่ย เรายังหอบ เอารอยของมันมาชมอยู่ทีนี้